โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Lorion อันดับ1ประเทศไทย ชื่อว่าซูมิมาเซนนั่นเองนะครับ หรือขอเรียกสั้นๆว่าคุณวิวแล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นชื่อเล่นของเจ้าของช่องนะครับ เป็นผู้หญิงนั่นเองเนาะ ก็มี FC ช่องผมหลายๆคนนะครับ ขอมากันเยอะมากๆเลยนะ เกี่ยวกับการเดินเกมของ Lorion อันดับ1นะครับ ผมก็หามาให้แล้วนะครับผม คุณวิวเนี่ยเล่น Lorion ไปทั้งหมด 858 เกม อัตราชนะ 63.6% นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิป patch ใหม่เลยนะครับผมคอนประมาณ 6 หรือ 8 ดาวนี่แหละไม่แน่ใจนะครับ นี่ก็เป็นเซต item นะครับ ใช้ตามนี้เลยนะครับผม ส่วนเรื่อง rune ผมก็จะขึ้นไว้ให้นะครับ เรามาอธิบาย skill คร่าวๆของตัว Lorion กันนะครับ skill ที่ 1 ก็จะเป็นการปาบอลนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะ ปาได้ 2 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 3 เนี่ย จะเป็นการเอาบอลกลับมาเข้าตัวเนาะ ส่วน skill ที่ 2 เนี่ยก็จะเป็นการช็อตนะครับผม skill นี้จะกดได้ก็ต่อเมื่อ อยู่ใกล้ creep หรือว่าใกล้ฮีโร่นะครับ ถ้าแบบ อยู่แบบไม่ได้อยู่ใกล้ creep อะไรเนี่ย มันก็จะกดไม่ได้นะครับ ส่วน skill ulti เนี่ยเป็น skill แบบทีเด็ดของ Lorion เลยนะ teamfight เนี่ยแบบบอกเลยนะว่าน่ากลัวมากๆนะครับ ก็คือ skill ยกนั่นเองเนาะ skill นี้จะใช้เวลาชาร์จบอล2 วินาทีนะครับ combo จะใช้คู่กับ skill 1เนาะกด ulti ไปแล้วก็จะกดคู่กับ skill 1นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ skill คร่าวๆของตัว Lorion นั่นเองนะครับ ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะใช้ skill play ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ฆ่ายากมากๆนะ แล้วแบบ rank สูงเขาก็นิยมเล่นกันด้วยนะครับ แค่ช็อตนี่ก็แบบครึ่งหลอดแล้วนะ พวก carry โดนไปเนี่ย แล้วยังไงครับผม first blood แล้วหนึ่งตัว ต้อง flick หนีนะครับ ทาจิค้ำอย่างนานนะทุกคน ตายไหมโอมา ต้องตายแล้วแหละช็อตเนี้ย เรียบร้อยครับผม เนี่ยมันต้นเกมก็แรงนะครับ ตัว Lorion เนี่ย แล้วยังไงครับผมซิเนเทีย ไม่น่ารอดนะ ตายยากแถมจุกเก่งด้วยนะครับสำหรับฮีโร่ตัว Lorion นะ ในแข่งนี่คือจะเห็นบ่อยมากๆเลยนะ เอาละครับ ชาร์จ ulti ก็น่าจะรีนะครับผม เนี่ยจะสังเกตนะครับว่าเขาจะวิ่งเข้าไปใน creep นะทุกคนเอาแล้ว UA ตายแล้วโคตรไว ผมมาไงครับผม โหตานี้คือไฟนัวมากเลยนะ ulti ชึบเรียบร้อย3 นาที4 kill แล้วนะครับ <laughs> โคตรไว อันนี้คุณวิวเขาก็จะอัพเป็น skill 1นะครับผม มาแบบโซน dark นะ ตรงกลางเล่นกันอีกแล้วนะ แต่ต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่า UA เนี่ย หน้าใหม่ไฟแรงนะทุกคน ผมเจอนี่ต้องแบนนะ ผมไม่อยากให้หลุดในแรงเลย มันแรงเกินอ่ะ ตกคนทีก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลย แล้วช็อตนี้ครับผมไอริ โอ้ย เกือบตายนะ ก็ถ้าใครอยากศึกษา combo ของ Lorion ก็มีทั่วไปใน YouTube นะครับ มันเล่นได้หลากหลายนะครับทุกคนตัวเนี้ยแบบอะไรบอลหลอกก็มีนะ บอล flicker ก็มีแบบมีหลายอย่างนะครับ ต้องไปหาดูนะ ผมก็เล่นไม่เป็นหรอกตัวเนี้ย ได้แต่ดูเขานะครับ อันนี้เขาก็เล่นใน iPad นะครับ ภาพหน้าจอจะกว้างๆหน่อยนะ แล้วโจ๊กเกอร์เรียบร้อยครับผม ยังไงครับ โอมา ไม่น่ารอดนะ ไฟกันนัวมากนะครับเกมนี้ แพทนี้ก็ต้องยกให้แท้งเลยนะครับ พวก ลัมเบอร์ เทน หรือว่าโอมาเนี่ย buff มาแบบค่อนข้างที่จะโกงเลยนะ โดยเฉพาะลัมเบอร์นะครับ โคตรป่วนมากเลยนะ patch นี้เนี่ยแบบเรียกได้ว่าเป็น patch เฉพาะแท้งเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอะไรนะครับ ก็สามารถเม้นกันมาได้นะครับ ผมก็จะพยายามหามาให้ทุกคนเลยนะครับผม ใจเย็นๆกันหน่อยนะ ยังไงครับผมโจ๊กเกอร์ เนี่ยโดนแค่ยกก็ครึ่งหลอดแล้วนะทุกคน ตายนะ โห แต่เขาเล่นชิลมากเลยนะทุกคน จากที่ผมสังเกตนะ ปาบอลไปบอลมาก็แบบอีกฝั่งก็ตายแล้วนะครับ ดูดิ ติด Curse of Death ด้วยนะครับ Lorion เนี่ยใช้คู่กับ Curse of Death นี่คือแบบโคตรแรงเลยนะทุกคน นี่ก็รีไปนะครับผม แล้วตรงกลางน่าจะเล่นนะเนี่ย เป็นฮีโร่ mage ที่แบบไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกสักเท่าไหร่นะครับ แต่ ulti บางทีแบบไม่มี skill มันก็ต้องแบบเอาตัวเข้าไปเนาะ เพราะว่ามันปาบอลไม่ได้นะครับ ยังไงครับโจ๊กเกอร์ ทรงนี้ไม่น่ารอดนะ ไม่เหลือนะครับ ดูจากทรงเรียบร้อยครับผม แล้วตรงกลางยังไงครับ ซินเทีย เอ้า เจอโอมาก่อน ถึงกับวิ่งหนีเลยนะ ดูอันดับหนึ่งเล่นนี่เหมือนเล่นง่ายนะทุกคน แต่แบบผมลองเอาไปเล่นจริงๆมันไม่ได้อย่างนี้นะ <laughs> เอาละครับ ยกจังหวะนี้ เฮ้ย โดนยูเอนะ ครึ่งหลอดนะเมื่อกี้6-0แล้วนะครับ ตอนนี้สกอร์ ยังไงครับผม เทนปิดแล้ว ถ่าย2แล้วจะไปปิดไอรินะครับ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ไอริ เอาไอริตายก่อนนะ อุ้ย โห โจ๊กเกอร์นี่แบบโดนยกทีครึ่งหลอดแล้วโดนสวนทีเดียวก็ตายเลยนะครับ โจ๊กเกอร์จะแพ้พวก damage เวทนะ เพราะว่า skill 2มันกันได้แต่กายภาพนะครับ จะแพ้ damage เวทเป็นพิเศษเลยนะ ฮีโร่ตัวนี้ เกมนี้ค่อนข้างที่จะไวอยู่นะครับ แล้วแบบตอนนี้ Lorion ได้ kill รัวๆเนี่ย damage ก็ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เพราะว่ามีของเนาะ เฮ้ย เวโอ ไงครับ ยกไปแล้ว โอมาล้างนะ ได้ตัดเลือดแล้วนะครับ เอาแล้วทาจิ ulti เข้าไป ยังไม่มีการบวกนะ กด ulti แล้วครับ จังหวะนี้ โอมา เฮ้ย โอมาจะตายนะ เรียบร้อยครับ โอมา กลางแตกแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม โจ๊กเกอร์ เฮ้ย ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ mage ตัวใหม่ ผู้ผิด โอ้โห เข้าสุดจัดเลยนะ และไอริจะล้วงนะครับ แล้วตอนนี้กับไอริ จุกหนึ่งทีและเรียบร้อยครับผม ตายไปตามสเต็ปเลยนะ 9-0 แล้วนะครับ โอ้โห มีส่วนร่วมแทบทุกคิวเลยนะครับ โอ้ดูโจ๊กเกอร์ดิ แบบโดนช็อตๆนิดหน่อยก็จะตายแล้วนะ ยังไงครับ โอมาไล่นะ โจ๊กเกอร์ flicker อย่างนี้ สวนไหม เรียบร้อยครับ โอ้โห ไปไล่เขานะ เนี่ย อันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบบอลหลอกหรือเปล่าแบบที่เขาปา skill หนึ่งไปข้างหลังเมื่อกี้นะครับ โอ้ซินจะตายนะ ถือว่าไวอยู่นะ นี่แบบได้มาแหลกสองทางแล้วจะจบบ้านแล้วนะครับ คือทีมคุณวิวนี่แบบไม่กลัวป้อมเลยนะ จากที่สังเกตหลายๆไฟนะครับ เข้าสุดทุกไฟเลยนะครับผมก็จบลงกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของ Lorion อันดับหนึ่งนะครับ เจ้าตัวแบบดูเล่นแบบชิวๆมากเลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมนี่ก็ 8 ดาวแล้วนะครับผมต้นซีซั่นนะ 8 ดาวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ damage 41.3% เลยนะครับผมโคตรเยอะเลยนะสำหรับช่องทางการติดตามของคุณวิวนะครับมีช่องทาง IG นะครับผมช่องนี้เลยนะครับผมสามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับเล่น mage โหดมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากดูฮีโร่ตัวไหนเนี่ยสามารถเม้นต์กันมาได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ